เอ่อ จริงๆก็ได้แล้วแต่ว่าอุบไว้ก่อน
โอ้ย
นะฮะได้แล้วอุบไว้ก่อนเอ่อจริงๆก็ยังยังต้องดูเรื่องของงาน
อืม
ณ ณเวลานั้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็จริงๆดูดูไว้ดูไว้หลายหลายอย่างมากดูไว้หลายปีด้วยครับ
อืม อืม อืมบอกเป็นไตรมาสได้ไหมคะไตรมาสหนึ่งสองสาม
เอาปีก็ได้ปี
ไม่ไม่ได้เลยครับ
หรือสี่ ไม่ได้เลยแต่
ไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนถ้าสมมติว่าเผื่อว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นมันจะได้แบบว่าไม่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 มีผลกระทบอะไรเพราะฉะนั้นก็ก็ขอเป็นเป็นเรื่องแบบที่ที่คุยกับน้องไว้สองคนก่อน
อืม อืมอืม
คือตัวเราเองก็แบบว่ามีไว้แต่ยังไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นเรื่องไหน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆด้วยงานด้วยอะไรหลายอย่างมันก็มันก็หลายๆอย่างมันก็เยอะครับ
อืม
มันต้องเตรียมการแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาแบบ ขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ครับ
แต่เป็นปีหน้าไหมเลย
ยังยังครับยัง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 ไม่ยังไม่ยังไม่ใช่
อันนี้เขินอยู่หรือเปล่า
ปีเนี่ย
อันนี้เขินไหมณเดชน์หมุนมือ
ก็ไม่ไม่ได้เขินแต่ว่าก็ยังอยากให้เป็นแบบความลับอยู่เพราะว่ายังยังไม่ได้อยากบอกไปอะไรเงี้ย
เออ อ่า อ่า
อันนี้คือเป็นเหมือนรอเลิกแบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะณเดชน์
เลิกลงตัวจริงๆมันก็มีหลายเลิกนะครับแต่ว่าถามว่าเมื่อไหร่มากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วในหนึ่งปีหรือว่าในปีหน้าหรือในแต่ละปีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีหลายวัน
อ่า อื
นะเราก็ต้องต้องดูดูไว้เผื่อด้วยหลายๆอย่าง
ม เออ เออจริงต้องนะตอนนี้ต้องต้องเริ่มวางแผนในการแบบลดงานกันหรือยังทั้งสองคน
คือไม่ไม่ได้วางแผนเรื่องลดงานครับเพราะว่ารับไปหมดแล้วลดไม่ได้นะครับผมไม่ทันงานเลยจริงๆเอ่อก็เลยตอนนี้คือได้แต่ว่าดูไอเดียเปิดเอ่อในมือถือดูดู
เออ
Pinterest เอ่อคุยกัน
อ่า
reference
ปรึกษากัน reference อะไรพวกเนี้ยครับว่า
อืม
ถ้าเรามีถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้เราต้องทำยังไงเราจะเตรียมยังไง
อ่า
เอ่อเราก็แบบวาดฝันอะไรไว้สวยๆงามๆของเราไว้ก่อนสนุกดีครับสนุกดีแล้วก็ดีที่เราได้แชร์ไอเดียกันอะไรเงี้ย
อ่า อืมอย่างไอ้ย่าเองเขาบอกเขามีธีมในฝันจะเป็นแบบป่าป่าเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีครับแล้วก็ก็แบบ จริงๆเขาเขาก็ถามผมด้วยว่าผมชอบแบบไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเราก็ชอบในแบบที่เขาชอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้แชร์ไอเดียในสิ่งที่เราแบบชอบด้วย
อ่า อ่า
อ่าสนุกดีครับสนุกดีสนุกดี
เออ เออค่ะตอนนี้กลายเป็น
อ่า
topic นี้เป็นแบบเป็นชีวิตประจำวันที่ต้องคุยกันไปเลยป่ะเรื่องนี้
เป็นแบบบางครั้งบางคราวเราก็จะเออมาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าเออเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าอะไรเงี้ยครับอืม
เออ เอออย่างยาย่าเองเขาก็แบบเซอร์ไพรส์เนอะเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าสาวที่เปลี่ยนชุดเยอะที่สุด เจ็ดชุดเขาบอก
อ๋อ เจ็ดชุด
เจ็ดชุดทีนี้เจ้าบ่าวจะต้อง
เปลี่ยนทุกวันเลยฮะ
ยังไงคะเรา
ยังไง
ฮะ
วันนี้
ก็คงต้องเปลี่ยนตามนะครับ
อ๋อ
ผมเองก็จริงๆก็ มีอะไรแฟนซีเยอะเหมือนกันครับผมครับ
อ๋อ เสื้อลายดอกของเราจะได้ไปเฉิดฉายในงานแต่งไหมคะ
เอ่ออาจจะไม่แน่ครับอาจจะไม่แน่ แล้วก็จะมีแบบว่าคงจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นเอ่อน่าจะเป็นแบบทางบ้านพิธีแบบไทยๆอะไรเงี้ยครับอ่า
อ่า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันอีกที
อันนี้คือ วางแผนที่แต่งคือสถานที่ไหม
เอ่อยังไม่ได้ระบุครับผมยังยังคือคือตอนนี้คือเหมือนเราเรา
อืม
list ไอเดียไว้ list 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 ไว้แล้วก็อะไรที่มันมีความเป็นไปได้กับอะไรที่มันมันแบบเหมาะสมหรือว่าอะไรที่มันไม่ได้แบบเกินความจำเป็นจนเกินไปเราก็จะทำแต่อะไรที่มันเรารู้สึกว่าเราเดี๋ยวเราเหนื่อยหรือว่ามันมากเกินกำลังเราไปเราก็อาจจะต้องมีการแบบตัดออกอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
จากการได้นั่งคุยกันคือแบบว่าพี่แบร์ตามใจน้องขนาดไหนคะ
เออคือไม่ได้แบบว่าตามใจทั้งหมดเลยครับก็ก็แชร์แชร์กันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเออเราก็เชื่อว่าแบบเออการการตัดสินใจของของของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีความสุขด้วยในในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาชอบอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วจริงๆเราก็ไม่รู้สึกเอ่ออึดอัดหรือว่าขัดขัดแย้งอะไรด้วยมันก็เป็นเรื่องที่แบบเออมันก็ดี
อืม อืม
อันที่ก่อนหน้านี้ยายา
อ่ะ
ยายาให้สัมภาษณ์นะคะ
ยาย
ว่าพรือ
ว่าเผลอ
อ่ะให้พี่แบร์เป็นเอ่อคุณพ่อ
ว่าแบบว่า เออ
เป็นพ่อบ้านแทน
บ้าน
เป็นพ่อบ้าน
เออ
เออเขา
เออ
ทำครัวอะไร
บอกว่าอะไร
ใช
เงี้ยเหรอ
จัดกงจัดการเขาจะไม่ทำเขาจะเลือกอย่างเดียว
่
เหรอ
เออเราเราโอเคไหมคะกับการจะต้องเป็นพ่อบ้าน
เป็นพ่อบ้านแบบนี้
โอเคนะครับโอเคเลย ผม happy มากที่ได้ดูแลเขาครับอืม
โอ้ ย
ครับ พวกนี้ก็ต้องคอยดูแลเขาแบบว่าดูแล
เออเออ ในส่วนของการทำความสะอาดใดๆเราก็ happy ตรงนี้
ไม่ไม่ยากเลยครับผมนี่
อืม
ตอนที่มาอยู่กรุงเทพมาเรียนพิเศษกับคุณพ่อก็ต้องรีดผ้าล้างห้องน้ำทำอาหารอะไรเองดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เออ
ครับจริงๆเขาก็ทำได้นะครับผม
เออ
เออ
ครับแต่เขาอยากช้อปปิ้งมากกว่า
เออ
เขาชอบช้อปปิ้งเขาบอกว่า
ใช
ช้อปปิ้งมากกว่า
เดี๋ยว่เขาจะเป็นคนเลือกเลยหนึ่งสองสามอันนี้ดี
บอกจัดแจง
อืมได้เลยได้
เออเอาของเข้าบ้าน
ผมเชื่อใน taste เขาครับผม
เอออวยแฟนที่สุดเลยตอนนี้
อืม ใช่
แล้วเราก็พร้อมเนาะ
ครับ ผมเตรียมใจไว้แล้วครับทำอะไรก็ทำครับ
ทำไมถึงใช้คำว่าเตรียมใจ
<laughs> ทำไมใช้คำว่าเตรียมใจ
มาหาพูดเล่นเฉยๆครับ
เออ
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 เออแต่คือ skill เราก็แบบว่าพร้อมดูแลเป็นพ่อบ้านเต็มที่
ไม่ยากครับผม ครับเมื่อถึงเวลาทำได้ทุกอย่างครับ
เออเหมือนเหมือนเราก็คือดูโอกับหมากเลยไหมคะแบบว่าเป็นพ่อบ้านคู่กันเลยบ้าน
เออ เออ
ครับครับก็คงต้องมีเรื่องปรึกษากันครับโทรแบบว่าระบายอารมณ์มึงกูแบบว่า
นั้นก็คือต้องเป็นพ่อบ้านเหมือนกัน
<laughs> ถูกบ้านอีกแล้ว
ทุกคืนด้วยนะทุกคืนด้วยนะแบบว่าระบายอารมณ์กันอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออแต่ก็เต็มใจเนา
เออแล้วเขาเออ
เต็มใจครับเต็มใจแซวเล่น
ะ
ทุกวันนี้ได้โทรระบายบ้างยังคะพี่แบร์ทุกวันนี้ได้ได้โทรระบายบ้างยัง
เฉยๆฮะ ไม่นะครับผมไม่มีครับไม่มีครับมีแต่คุยเรื่องดีๆกันครับ
อ่า
อ่าโอเค
เออ รอดูนะโอเค อ่าอินเสิร์ตนะ
เบา ลืมลืม